โดรายากิเอาไหม
ยังไง
อาหารญี่ปุ่น
ไปกินเยอะ
จริง
ข้าวเยอะแล้ว
จริง
ไปกินตอนบ่าย
จริง
กินเบรก
จริงจริงจริงเดี๋ยวก็ยายดูที่ลูกมันกระแทกมัน
เออ
แดงไหม
เฮ้ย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 
โอ้ยเนี่ยแดงเลยงานเนี่ยเออเจ้า
ไหนลูก
นี่ไง
เป็นไร
โดนอะไรคะลูก
ชิงช้ากระแทก
โอ้ชิงช้ากระแทก
กระดูกหัก
กระดูกหักหรือเปล่าลูก
คนยิ่งมีแต่กระดูกอยู่เลยตกใจเว้ยน้องบอกตกใจ
ตกใจเหรอคะ
แล้วคนนี้ก็เล่นแต่เรื่องนี้แหละ
ชิงชิงเอาไปไหนชิง
จะนอน
เออดูสิดูพี่ชิงทำ
พี่ชิงนอน
จริงมันเล่นจนพังแล้วเนี่ยจริงมัน
ยาพักผ่อนปู่กินข้าว ตาพักผ่อน
ย่าเขาจะบอกตอนมารู้ไหมพี่เฟิร์สทำอะไร
เออ
พี่เอาบอกย่าไปตา
ไปสูบบุหรี่
โอ้สูบบุหรี่ด้วยเหรอ
ไม่ได้ดิ้งไอ
ขอโทษ
ใครไปสูบบุหรี่
พี่เฟิร์ส
แล้วมันดีไหมบุหรี่ดีไหม
ไม่ดี
เอ้ยเอ้ยอ่า
ที่ได้บุหรี่ดี
จับ
เขาไปขอตาที่กำลังซื้อไอติมขอไปเช็คยืมเขา